เฮ้ยป้า
เฮ้ย มองอะไร
เขาทะเลาะกันเหรอป้า
อุ้ยบ้านนี้นะเป็นเรื่องปกติ
อืม
คือผัวมันอะกินเหล้าไงใช่ไหม
อืม
เมียมันอะก็เป็นห่วงกินเหล้าเนี่ยนะ ไม่เห็นจะมีดีอะไรเลยนะ
อืมอ๋อ
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินเนี่ยนะกินเหล้าไม่เห็นจะดีตรงไหนเลยเนี่ยกินแล้วก็เมาทำตัวก็บอๆไปมันก็ทะเลาะกันเสียงดังหนวกหูชาวบ้าน
มันมีนะป้า ก็พ่อหนูอ่ะกิน SOSAY ทุกวันเลย
แล้วมันดีตรงไหนกินแล้วก็เดินโซโซเซเซทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย
ไม่ใช่ป้า มันคือเหล้ายี่ห้อโซเซ
เหล้ายี่ห้อไหนอ่ะมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละกินแล้วมันก็เมาเหมือนหมาเหมือนกันหมดอ่ะ
อันเนี้ยไม่ใช่แค่เมาอย่างเดียวนะป้า แต่มันเป็นแอลกอฮอล์ผสมสมุนไพรเพื่อสุขภาพด้วยนะป้า
เฮ้ยโมเบา
ไม่โม้เขามีผลวิจัยรองรับแล้วนะ
เฮ้ยมั่วเปล่า
จริงๆ
เฮ้ย สวัสดีค่ะ อุ้ยไม่เห็นจะต้องซื้อมาฝากเลยเหล้าเมืองนอกเมืองนาให้พ่อเองเนี่ยอุ้ยนี่อะไรเนี่ย
ไม่แม่เนี่ยซื้อที่ไทยนะ แต่ว่าขวดสวยมากพอหนูอ่านสรรพคุณข้างขวดนี้ก็คือแบบอู้สมุนไพรแบบเยอะมากแม่บำรุงสุขภาพด้วยพ่อกินพ่อต้องชอบแน่นอน
โอ้ย นี่ไงป้า SOSAY ที่บอกอ่ะ
กินดี ดื่มง่าย ดื่มได้โดยไม่รู้สึกผิด แถมยังได้ประโยชน์จากสมุนไพรอีกด้วยนะ SOSAY เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อสุขภาพที่แพทย์ชั้นนำไว้วางใจ